โอเคครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายแฟนๆ channel ทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ใน channel ของผม Welcome back to channel นี้กันอีกครั้งหนึ่งในวันปีใหม่วันที่ 4 กันแล้วนะครับผมมาวันนี้จัดเกม Speed Winner กันลุยกันเลยครับ วันนี้เรามาเล่นทุนน้อยๆกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมเพียงแค่ร้อยเดียวเลยนะฮะสนุกสนานกันได้เหมือนเดิมนะครับอาจจะทุนไม่เหมือนเดิมแต่ผมจัดให้ได้นะครับผม สัก5กันก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมันจะสนุกตอนผมปรับเยอะขึ้นนั่นแหละแต่ต้องปั้นกันก่อนนะฮะไปลุยกันเลย auto spin 10 ทีก่อน มาถึงมีคูณ5เลยครับคูณ2คูณ3บวกกัน เฮ้ย ไม้แรกแตกเลยวะเนี่ย เฮ้ย มีอยู่จริงนะมีอยู่จริงนะ35คูณ5โอ้โหไม้แรกแตกเลยจริงด้วยครับรางวัล mega มาแล้ว175ครับผม โอ้โหมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะมันก็เป็นอยู่บ่อยแล้วผมหลังๆก็เริ่มชินแล้วอ้าวแล้วก็มาหน้าเดิมเลย ยังไงมาหน้าเดิมเลยคูณ8มาแล้วแตก2ทีติดต่อกัน456เลยนะรางวัล super mega ด้วยเลขเรียงกันมาอีก3ที่ติดต่อกันไปเลยไหมล่ะถ้าจะมาขนาดนี้แล้ววันนี้จัดทุนมาน้อยๆเพียงแค่ร้อยเดียวโหแตก2ทีติดตั้งแต่เริ่มแรกเลยทำไมวันที่ผมเอาทุนมาเยอะๆแล้วเล่นแบบมาถึงจัดมาสัก10-20เลยทำไมมันไม่แตกได้อย่างนี้วะ แต่อย่างว่านะครับบทมันจะแตกมันก็ต้องแตกจริงๆอันนี้หมายถึงเรื่องของดวงนะ เพราะดวงคนเราในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ถูก fix มาว่าวันนี้คุณดวงดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับผมโอเคได้มาอีก super mega 381นะครับอย่าลืมนะว่าผมเอาทุนมาเพียงแค่ร้อยเดียวนะครับคุณผู้ชมร้อยเดียวจริงๆถ้าไม่เชื่อก็ย้อนไปดูคลิปใหม่ตั้งแต่ต้นคลิปได้แล้วตอนนี้ผมก็จัดขึ้นมาได้แล้วตั้ง 1,070 แล้วนะครับภายในเพียงแค่ auto spin 10 ครั้งเพียงเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าผมแตกกันไปแล้ว3ทีนะแจ็คพอตที่เราได้มาใน10ครั้งแรก โอ้โห ถือว่าโชคดีมากๆเลยแตกง่ายอีกแล้วอ่ะขึ้นมาสัก10แล้วกันนะครับมีตั้ง1,000เอ้ยจริงๆก็20ไปเลยก็ได้นะครับเนี่ย ข้ามมาเลยนะข้าม10มาเลยนะครับเนี่ย ก็ ดวงมันดีทำไงได้ตัวคูณโอ้โห7นะสี่ลักตัวเดียว7อ้าว8คูณ7ก็56อะเด็ โอ้โหได้คูณตั้งเยอะนะแต่รางวัลจับสัญลักษณ์ยังน้อยไปมั้งเอาบึ้มๆกว่านี้หน่อย แหม วายเกมนี้อาจจะไม่ได้เยอะแต่มันเด่นตรงตัวคูณนี่แหละก็จะมีตั้งแต่ตัวคูณ2เลยนะก็ไล่มาจนถึง10เลยนะครับ เกมอื่นๆจะไม่มีงี้นะตัวนี้มี2ถึง10เลยนะ2 4 5 6 7 8 9 10เลยนะ แต่ก็สะสมได้เหมือนกันถึงจะมา2กับ3ก็รวมกันเป็น5เป็น470 1,500ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับเล่นให้สนุกสนานเพียงส่วนตัวของผมเท่านั้นเองไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับผมเด็กที่มีอายุกว่า18ต่ำกว่า18ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ โอ้จะเปิดมาตั้งแต่ต้นคลิปแม่งเปิดสวยมากเลยนะสำหรับผมวันนี้นะครับแต่หลังๆมาอาจจะมีนิ่งๆกันบ้างเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นคลิปแบบเรียวๆสดๆเลยนะคุณผู้ชมนะไม่ได้มีการตัดต่อตัดแต่งเพิ่มเติมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ มาถึงแตกเลยเนี่ยอ่ะหลายคนอาจจะมองว่าเวอร์นะครับผมแต่ให้ทำไงได้ก็ดวงผมมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะได้มาอีก 1,590 นะครับผม super mega อีกแล้ว 2,900 แล้วจากทุนเพียงแค่100เดียวเอง เอางี้คืนสัก 3,000 ผมพอเลยแล้วกันนะครับก็อีกแค่เนี้ย100 200ไม่ต้องแตกก็ได้จับรางวัลรวมมาก็พอเนี่ยแค่รางวัลแค่นี้ก็คืน 3,000 ละ โถ300คูณ4ไปอีกเท่าไหร่ super mega กันไปอีก 1,232 เลยฮะวันนี้ซิ่งจัดๆเลยสำหรับ Speed Winner ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับใครที่รับชมจนถึงจบคลิปแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามช่องของผมกันมาโดยตลอดนะครับใครที่ไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะขอบคุณมากจริงๆนะครับสวัสดีปีใหม่ในวันที่4นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จากลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ